โคตรง่าย โคตรง่ายเลยครับข้อนี้ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เหมือนจะยากนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากเลยครับ เรามาดูกันครับ เลข 2จำนวนรวมกันได้ 80 ถ้าจำนวนน้อยเป็น 30% ของผลรวม 2จำนวน แล้วจำนวนมากลบจำนวนน้อยเท่ากับเท่าใด เริ่มกันเลย เลข 2จำนวนรวมกันได้ 80 ผมให้ x เท่ากับจำนวนมาก y เท่ากับจำนวนน้อย แสดงว่า x บวก y เท่ากับ 80 เป็นสมการที่ 1 ครับ เลข 2จำนวน รวมกันได้ 80 ถ้าจำนวนน้อยเป็น 30% ของผลรวมของ 2จำนวน นั่นหมายความว่า y เท่ากับ 30% ของ x บวก y หรือ y เท่ากับ 30% ของ 80 แสดงว่าเราจะหา y ได้ แล้วหลังจากได้ y เราก็เอา y ไปแทนในสมการที่ 1 ก็จะได้ x ออกมา หลังจากนั้นครับจำนวนมากลบจำนวนน้อยเท่ากับเท่าใด นั่นก็คือหา x ลบ y นั่นเองครับผม จบแล้วครับ จบข้อนี้ เรามาหา y กันครับ ก็จะได้ y เท่ากับ 30% ของ 80 0 ตัด 0 ครับ y เท่ากับ 24 ได้ y แล้วครับ แล้วก็เอา y มาแทนในสมการที่ 1 แทน y เท่ากับ 24 ในสมการที่ 1 แทน y ครับ เท่ากับ 24 x บวก 24 เท่ากับ 80 ก็ย้าย 24 ไปลบครับ x เท่ากับ 80 ลบ 24 x เท่ากับ 56 ได้แล้วครับ x กับ y จำนวนมากลบจำนวนน้อยเท่ากับเท่าใด นั่นก็คือจำนวนมาก x ลบ y เท่ากับเท่าใด 56 ลบ 24 วันนี้ก็จะได้ 32 ตอบครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ โคตรง่าย โคตรง่ายเลยครับข้อนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ